ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะอยู่ผมใน RNK Channel นะฮะ เอ้ยทีวีนะฮะมาติดช่อง Channel อะไร นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับหนองนิวว่าผมขอเสียงหนองนิวหน่อยฮะ
โลเขาอยู่
ฮัลโหลที่แล้วใครมาแสกเราตรงนี้วะนะฮะแล้วผมที่ผมจะมาเล่นเซิร์ฟแอดบังนะฮะแอดบังนะฮะรถแดกไทยแลนด์นะฮะ
ใส่มาติด
นะฮะก็ซีซั่น6แดกไทยแลนด์นะฮะเขาเขียนไว้อยู่ด้านล่างนะฮะ หนองคุณนิวครับวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนกันนะ
นู่นชนนี่
What the fuck
ของห้าครับผม
ไปให้ผมคลองห้า
ไป เวลาวิ่งจับเวลา
ใช่ไม่รู้ดิว่าเวลาเท่าไหร่นะฮะเห็นเขาบอกว่า
เอาร่อย
แม่งรถแม่ง สู้ไม่ค่อยจะไหวกันนะฮะ งั้นเราก็ไปกันเลยผมไปเลยนะออกทริปไปผมออกทริปไปคลองห้านี่ยกล้อยาวๆ ฮะเราขับชิวๆผมลงนิวต้องขับนะ
เดี๋ยวเราอ้อมไก่เลยนะ
อ้อมไกลมากถอยรถก่อนถอยรถก่อน
อุ้ย
นะฮะ ไปแล้วผมนี่ยกล้อปุ๊บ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  อันนี้ต้องหมอบแล้ว โอ้เสียงที่พออาจจะดังหน่อยก็ขออภัยนะฮะ เฮ้ยทำไมหนองนิวมันอ๋อหนองนิวมาแล้วหนองนิวเฮ้ยนิวค่อยๆขับนิว
โอ้ไม่ใช่
ค่อยๆขับไอสัตว์บอกค่อยๆค่อยๆค่อยๆขับ
กูตามไม่ทัน
โอ้ยชนลอยฟ้าโอ้โหอุตส่าห์มัวแต่มองข้าง วันนี้เราจะออกทริปยกล้อผม แน่ยกยาวเป็นไงโอ้ยเหี้ย นี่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  กระตุกตีนิดเดียวนี่ยกเลยนะฮะ
นี่เรามาเล่นฉลาด
สำหรับคนที่อยากมาคลองห้านะฮะก็ดูคลิปผมไม่ได้ก็ได้นะครับ
แล้วก็ตามไป
เนี่ยครับ เดี๋ยวได้ ดันตูดดันตูด ยกล้อเอ๊ะ
เอาเปลี่ยน
นี่สับ4 คูณ 100เลยครับผม อันนี้ไปเซิร์ฟแบทบังนะฮะ คิดว่าฉันเราเก่งแต่ฉันตามมาเก่งกว่าเฮ้
อากี
น้องนิวทำงานในที่น้องนิวน้องนิว เฮ้ยเดี๋ยวผิดทางผิดทาง เฮ้ยผิดทางเมื่อวานหรือถูกแล้วเออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอ๊ะยกล้อด้วยค่ะคออย่างนี้เลย
ถูกแล้วผมถูกแล้ว มาโต้ดีพีว่าลอตตี้นี่ลอตตี้ลอตตี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้อง นี่
มันต้องโค้งนี่มา
ก็คือขับมาตรงสายสี่ครับ แต่เราเด็กแว้นก็คงจะรู้นะสายสี่คืออะไร นิวน้ำมันแกจะหมดยัง
แนว
น้ำมันแกเหลือเท่าไหร่น้ำมันอะ
47ได้เลยปะ
เลย นี่ฮะก็พอถึงสายสี่นี่ฮะสายสี่เขาก็จะมีสี่แถวนะฮะพอมาสายที่เอ้ยสายที่
ใส่ที่เหี้ยแล้ว
พอมาสายสี่ฮะแล้วก็ดิฟแล้วผม มาข้างหลังนะฮะอ้าวนิวหายว่ะ
มาแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงกลาง
อ้าวนิวหายเดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย
ไงโอ้ย
ไหนวะไม่เห็น โอ้ย <laughs> อุยตายยกหน้า มาผมมา
ตอบก่อน
ชักช้าเฮ้ยน้ำมันหมดไม่รู้นะเว้ย
เดี๋ยวก็รู้
น้ำมันหมดกูมีสูตรนะเว้ยกูมีวิธีอยู่ว่าน้ำมันหมดทำยังไงนะเว้ย ได้ดิวได้บอกแข่งกันเรื่องมา เสียงที่บอร์ดดังขออภัยครับ
จัดไป โมโตโมโตไอ้ตรงนี้โมโตเลย
อย่าวัดอย่าวัดพี่บอกเลยอย่าน้องอย่าวัดพี่นะ นี่ ตุ๊ด รอบปัดทางโหด
เกลงแข่งอะไรวะ
ฮะลงเสียงบีมทุบครับ รอบปัดแม่งโหดมาก เอ้ยตูดคูดตูดคูด อ้าวแข่งกันว่าโอ้ยใช่ไปแล้ว
ได้ขับมาเลย
ไก่ฮะ เลยเลยยังไม่เลย
ไม่ถึง
ไอ้บ้านิว
รู้เรื่องไง
มาตรงสนามบินนะฮะ
นี่ไงเนี่ยโมโตเลยตรงนี้โมโตเลย
ที่เก็บโมโตอะ มาตรงสนามบินนะฮะแล้วก็เลี้ยวมาฝั่งไหนวะ ฝั่งไหนวะนิว
ออกซ้ายผม
นะฮะเลี้ยวมาก็ตามหนองนิวเลยผม เลี้ยวมาแล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้
นี่แล้วก็
แล้วก็ดิฟเข้าแล้วผม
ไปบิน
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยมันเฉยโอ้
<laughs> เตียงกา เฮ้ยไม่มีคนว่ะ
มีคนเหรอ
เฮ้ยมึงหน้าปืนหรอปะ
ไม่รู้อะ
เราจะมายิงคนในสนามคลองห้ากันนะ ไม่ได้ปืนมาเต้นแป๊บนึง
เออไม่ได้เอาปืนมา
เฮ้ยหรือมันติดบั๊กปืนวะเดี๋ยวผมลองไปดูฮะแอดตังอย่าแบนผมนะฮะผมหมั่นไส้จริงๆเนี่ย ใช่แม่งเข้ามาแล้วปืนหาย เสร็จแล้วก่อน เอาแล้วนะบีบแต่กันแข่งบีบแต่ให้ผมบีบแต่
เปลี่ยนเรื่อง skin อยู่ไปยุ่งเขาเลย
ไปครับผม เราอยากวิ่งมาเขาฮะนี่ฮะพอขับมาก็จะ
เลี้ยวซ้ายผม
เลี้ยวซ้ายผม
ซ้าย
นี่มอโตมโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ชนเต็มเลย
ผมคุย รู้ป่ะอะไรแข็งแรงที่สุดในสนาม
อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้หัวชน
เฮียนี่
ที่กั้นหัวแม่งไม่แตกด้วยแค่
เกมนี้มันถึงจะสนาม
โอ๊ย what the fuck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 
มาแล้วครับผม
แต่นิดนึง
วันนี้อยู่กับ สนาม
เออ
สเตนฮาร์ดได้เหรอสนามสเตนฮาร์ด
อะไรของมึง
อ้าวก็ชื่อสนาม
สนามเหรอใช่เหรอ แต่แถวบ้านเรียกว่าคลองห้านะฮะ ข้างบนขึ้นมาจะมีอะไรวะไม่มีอะไรใช่ปะ
เดี๋ยวเอาลูกขึ้นไป
งั้นลงครับผม
ก็ไปหอมกับพับการ์ด มาผมเดี๋ยวน้องนี่จะโชว์10 วิ
ไม่ได้หรอกไอ้เนี่ยแม่งมึง10 11 12เลยนะเราจะซ้อนหลังหนองนิวนะฮะ
ได้นะ ไอ้แค่ งอกไปเลย
นะฮะไม่ภาพสวยไงภาพสวยไงภาพสวย
ไม่ได้ จะ
<laughs> จะรีบทำไม
ไม่ได้ แต่มัน ไปไม่ได้นะ
<laughs> ไปก็ไปวะ เฮ้ยจะได้ถ่ายภาพไปเนี่ยเฮ้ยมัน เนี่ยฮะเราจะเฮ้ย
เออมา
จะรีบแข่งไปไหน แล้วดูหนังนี้กันนะผม
ผมจะโชว์10 วิครับผม จัดไป ไอ้เหี้ย
<laughs> ยังเถื่อนเลย บอกแล้วพี่มันเถื่อนเลยน้องรถไม่เบรก หนังนิวบอกว่าจะฟัก แล้วก่อนรถนิวตกน้ำแล้ว โอ้ยสะใจเว้ย นิว นิว น้องนิว งอนกูแน่เลยยัดแม่ น้องนิวน้องนิว น้องนิวบอกผมงอนแล้วนะน้องนิวบอก น้องนิวเราแล้วมานะจ้าน้องนิว
เอาเลยเดี๋ยวกูทำ10 วิให้มึงดูเดี๋ยวกูขับบ้านกัน
อ่ะ มึงเอาแล้วกูไปเลยแค่นี่กูอุตส่าห์ให้เนี่ย คนเรามันไม่ได้แตกต่างแค่1/4 ไมล์หรอกไอ้สัตว์เล็กเปิดศึกกันในสนามแข่งครับผม หยุดรับ
ขับไม่ได้
งั้นมึงซ้อนกูงั้นเดี๋ยวกูแข่งเองมา เราจะเล่นแท็กบี เตรียมตัวถ่วงนะเว้ยน้องนิว นะหนึ่งสอง
จำกูรู้ว่าทำ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันหมอบไม่ได้กูลืมบอก
อย่ายกอย่ายกอย่ายกยกท้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาเรียกว่าเทพเด้ถ่วงถ่วง นอ14 วินะฮะ อุ้ย มึงเอารถกูไปเลย
ขับไปที่ไหน ขับได้
เอ้าทำไมขับไม่ได้อ่ะ อ่ะงั้นก็คงได้จะ ซ้อนมาซ้อนมาซ้อนมา แม่งยกยาวไม่ค่อยจะได้เลยเว้ย
ถนนมันลื่น เดี๋ยวกูถ่ายภาพมึงส่งให้
ขูดตูดแม่งเลย
เดี๋ยวคนมาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยวัดป้าหนองเจ้า
กูลงก่อนกูลงก่อน
เฮ้ยกูว่าคันนี้แม่งแรงแน่เลยหนองเจ้าหนองเจ้าวัดหนองเจ้า
ลงก่อน ต้องไปโดนแล้วหน่อยแล้ว เหี้ย
นี่เดี๋ยวเจอน้องเจ้าพี่นะเดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวเจอพี่ ไม่ได้อยากจะคุยเท่าไหร่นะ แต่ดูรถผมนะรถผมจะวิ่ง13ให้คนดูนะผมโอ้ยเหี้ยสับดีดไอ้สัตว์เอ้ย13แน่เลย กดซอยยิกกับผมแม่งเอ้ยวิ่ง13แน่เลยฮะเอ้ยแม่งสับดีด โหเครื่องดีคีย์บอร์ดให้ฟัง วิ่ง14เอ้ย13วิไอ้เหี้ยจริงเลยเว้ย เฮ้ยแกล้งมันดิแกล้งไปตบตัวมันออกจากรถดิฮะ ตอนมาแข่งอะ อ่ะสงสัยน้องนิวจะไปแล้วนะฮะ
อะไร
เอ้ามึงอยู่ไหนอะ
เมารถ
เอ้าเหี้ยไปละไกลเลย
หาเลยเดี๋ยวกูไปหาอยู่นั่นแหละ
เราจะรอน้องนิวครับผม
ต้องตัดด้วย
ก็กูไม่ตัดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไปหาแป๊บ โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ฮะ
ว้ามา SF นี่แม่งกูยกล้ออยู่ใช่ปะแม่งยกล้อค้างอะไรน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นข้างหลังของคลองห้านะฮะ นะ
ปีดอุ้ยเหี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 ้ย
เดี๋ยวครั้งหน้านะผมจะพาทุกคนไปออกทริปนะผมขอรวบรวมคนที่จะพาไปออกทริปก่อนละกันนะฮะ ครั้งหน้าผมก็มีน้องนิวผมนี่แหละสองคน
สมัครมาได้ครับคือไปเตะไปกันไปกันไปกันจะไปผม
ฮะ ฮะ อะไรของมึงอะไรของมึง
ก็ ถ้าใครอยากที่จะมาร่วมอะไร
สนุกนะฮะ
คลิป ก็ใส่ไอดีกันเนี่ยหรืออะไรก็ได้ครับผม
ใต้ล่างนี้เลยนะฮะล่างคอมเมนต์เลยนะฮะ
รับจำนวนไม่จำกัด
จำนวนไม่จำกัดครับผมใครอยากมาแว้นก็ได้ครับจำนวนจำกัดแค่100นะฮะ100 คนนะฮะ
โอ้เหี้ย
เอาจริงๆแม่งเซิร์ฟแม่งจำกัด100 คนจริง
ครับผม สำหรับใครที่สมัครที่มาร่วมที่กับเราแล้วและชื่ออยู่ในรายชื่อตารางพอดีนะผมเราจะแจกครับผมมอดเลยนะครับผม
มัด
รถ
รถนะฮะเอาไปเล่นกันฟรีๆเลยนะผม
มอดรถนะครับผม ไม่บอกว่าเป็นอะไรครับผม
ไม่บอกเป็นไรอาจจะเป็นแบบ รถอวกาศก็ได้นะฮะ รถอวกาศมีบ้องนะฮะถือมาแม่งดูดซูดแม่งไปอวกาศเลย
ไม่รู้ แล้วก็เสียงครับผมเสียงของรถอะไรพวกนี้ครับ
เสียงรถค่าขับมาหมดแหละเชื่อผมดิ
ยูมิ แล้วผมมาแน่นอนนะผม ฝากกดติดตามด้วยนะผม
ใครไม่กดติด
ช่องอินเนเก Channel
ใครไม่กดติดตามนะฮะขอให้
เอาไม่ได้
นั่นแหละครับ ปล่อยมานะ
ตุกรวยๆเอ้ย
ใครกดติดตามขอให้ รวยนะฮะรวยเขือเอ้ยไม่ใช่ นะแล้วมาเดินเล่นทำไมนะฮะก็คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะผม
อย่างที่บอกครับทำการกติกาผม
ถ้าเกิด ถ้าผมถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ ทิ้ง ID Garena เลยผมจะ add ไปทีละคนสองคนนะฮะ
แอดไปก็ต้องรับด้วย
จำนวนเต็มร้อยผม100คนก็เต็มร้อย
เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ก็ให้เขาแอดมากันแหละแน่ก็
นะฮะผมจะทิ้ง Garena ไว้ข้างล่างนะฮะเฮ้ยไม่ทิ้งดีกว่าผมให้คุณ add มานะแล้วก็ เอ้ยผมจะ add คุณไปผมจะบอกว่า GTA GTA นะฮะหรือผมจะเอ้ยจะทิ้งดีป่ะอะไรของกูวะเนี่ยแต่ผมจะทิ้ง
กูว่ามึงเอาไอดีไกหน้ามึง
เออฮะผมจะไว้ข้างล่างแล้วก็
ไว้ ว่า
add มาก็บอกว่าพี่ครับพี่ครับผม GTA ออนไลน์ฮะ GTA ออนไลน์นะฮะ GTA San คนจนนะฮะ
เจ็บมาเออนั่นแหละ
ไม่มีตังค์ซื้อ IV นะอ้าวไอ้เชี่ยกู เอ้าเวรตกหลุมยัดเป็ด นะก็คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมนิวบ๊ายบายคนดิ จุ๊กกู้อิ้วแห่